Lightning Bolt เอาไป Lord of Vermilion ยาไปเยี่ยงประมาณนี้นะครับใช่อะ ดูดิสองล้านสามโอ้โห กูไม่ใช่ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle Adventure นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคลาสสามและการใช้ทองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าสายฟรีสายเติมน้อยเราควรไปดันตัวไหนเป็นหลักก่อน เอ่ออันนี้เราไม่พูดถึงสุลต่านนะ ถ้าเกิดสุลต่านป่านี้เขาจะ high class สามเนี่ยสี่ตัวได้เลยแบบ easy เพราะเขาอัดได้เลยถูกไหมครับ ก็ในส่วนสายเติมน้อยตัวไหนที่ควรทำไม่ควรทำเดี๋ยวมีจะบอกนะครับ ในส่วนตอนนี้ก็เป็น Hi-Wizard เรียบร้อยนะครับ เป็น advance เรียบร้อยแล้วชุดสวยนะ ชุดผู้หญิงมันสวยดีชอบ ก็ในส่วน skill ที่ Wizard ควรจะอัพนะครับ ก็อันนี้ฮะต่อไปในส่วนของ skill Wizard ควรอัพอะไรและใช้อะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอัพ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะมาบอก combo ของเซฟนอกที่เขาเล่นกันนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆมี Paladin ใช่ป่ะก็แนะนำว่าให้เปิดไปในส่วนออไฟ pillar ครับ แล้วก็ไซแลชเชอร์เพราะว่าในส่วนนี้มันก็จะบวกในส่วนระบำเปลวไฟถูกไหมครับ ระบำเปลวไฟเนี่ยจะบวก attack เปอร์เซ็นต์ทั้งปาร์ตี้ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ จะทำให้ Crusader ติดทีก็ถ้าติดคีก็ขึ้น สองสามแสนเลยนะครับ นี่เห็นไหมพลังโจมตีบวก แปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มตัวเราด้วยนะ ในส่วนถ้าเกิดอันนี้อันนี้ใส่แบบนี้คือการเซตแบบช่วย Crusader แรงด้วยนะครับ ช่วยปาร์ตี้แรง แล้วก็ในส่วน skill ท่าไม้ตายของเราเนี่ยสีแดงควรใช้อะไรก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเซตแค่สองช่องก็เอา Lightning Bolt Lightning Bolt มา มันจะทำให้ศัตรูเวลาโดนเห็นไหมครับ ติดสถานะอัมพาต แต่ถ้าจะ combo สาม สี่ skill ก็โหดครับ skill ใช้อัพแพงมากครับเห็นไหมเลเวลหนึ่งใช้อยู่แสน ซึ่งเราไม่มีทางอัพเลเวลเนี่ยเอามาใช้งานได้จริงหรอก เพราะฉะนั้นการ combo ก็อาจจะเป็นในส่วน Lightning Bolt ในช่วงแรกครับ ไป combo ให้มาติดสถานะอัมพาตเห็นปะแล้วก็ Lord of Vermilion ลงทีเดียวหายทั้งปาร์ตี้เลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแรงแบบเซฟนอกก็ Lightning Bolt แล้วก็ Thunder Person ครับ Thunder Person เห็นไหมครับ เวลาใช้ถ้าเกิดเป้าหมายติดสถานะอัมพาตก็จาก Lightning Bolt ก็จะทำให้ คือ ก่อนจะติดอัมพาตเนี่ยมันจะลด M Defense ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ แล้วก็พอถ้าเกิดสมมติเป้าหมายติดสถานะอัมพาตจะทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเข้าสู่สถานะไฟฟ้าช็อต สถานะไฟฟ้าช็อตทำอะไรใช่ไหมครับ ไฟฟ้าช็อตเพิ่มความเสียหายธาตุลมกับธาตุน้ำซึ่งมันก็จะช่วยในส่วนของ Wizard ทำให้แรงขึ้นประมาณนี้นะครับ แต่เกิดเพื่อนๆ combo กับเอ่อ Crusader ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่คือจริงๆแล้วไอ้ลด เอ็ม ดี เอ่อลดพลังป้องกันเวทมนต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะทำให้ Lord of Vermilion ยิงแรงมากครับ ยิงทีเป็นล้านน่ะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไป test damage ให้ดูแล้วกันอ่ะเพื่อนๆจะ combo แบบ Wizard ที่แบบว่าไม่ไม่สนับสนุน Crusader ก็เอาเป็น Lightning Ball เอ้ย Lightning Bolt แล้วก็บวก Thunder Person แล้วก็ Lord of Vermilion สาม skill ยิงทีหายแน่นอนครับ เขาไม่ค่อยชอบเขาไม่ค่อยชอบใช้สี่ skill กันนี้เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ มีแนะนำว่า Thunder Person แรงกว่า แล้วก็ Lord of Vermilion รับประกันว่า พี วี พี วี พี หอเนี่ยเรายืนหนึ่งแน่นอน damage พี วี อี เราอาจจะสู้ Crusader ไม่ได้ครับ เพราะ Crusader มันแรงเกินไปอะนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปลองให้ดูแล้วกันนะ ว่าเออ damage มันประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้เลเวลสิบเลยนะ แบบกีกี้เลย ปลาน้อยเหรอ นี่ครับ Fire Pillar เดี๋ยวดูดิว่าติดไอ้นี่ปะ attack แบบ Fire Launcher อันนี้ไม่ติดครับ ไม่ติดเดี๋ยวมี Fire Pillar เออคือ Fire Launcher คลุบอ่าติดครับ เอาไปเลย Lightning Bolt เอา Crusader มันเอาไปเลยว่ะครึ่งหลอด Lord of Vermilion วอดพึบตายก่อน แต่ damage น่าจะได้ประมาณ เจ็ดแสน ตอนนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเลยว่าสิบเนี่ย เจ็ดแสน นี่คือกิน Storm Gust ขาดเลยนะ ถือว่าแรงกว่าเยอะนะครับ โอ้โห วัดเดอเออ ไอตัวนี้โหดสตูปอะสตูปในแมตช์นี้โหดนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ เขาคือใคร เฮ้ย skill ออกไม่ทันแน่นอน เพราะว่าต้องสองสองรอบไม่ทัน ตายแน่นอน Crusader ตายเพราะหมดเวลาถ้ายืนต่อชนะ เฮ้ยสมัย โอ้โห ไม่ตายขีดเดียว โอ้โห เออเห็นไหม Crusader ตัวเดียวแม่งเกือบชนะเลย โลกมนุษย์นะ เออไม่หมีไม่ใช้พลังแดงวะ ลืมเลยวะเออ เออ โดนไปล้านสามอะ Fire Pillar โอ้โหตอนนี้ชนะแบบใสๆซิงๆเลย เออโอ้โห อย่างนี้ไม่ชนะแล้ว ต้องต้องลุ้น Paladin ใช้ทันปะโอ้โห Paladin เพิ่งใช้โซไม่ทันแล้ว เรียบร้อยหมดเวลา อ้าว เออ Smite ทัน เห็นป่ะ Paladin ตัวเดียวมันแบกตัวเดียวได้เลยอะคนอื่นตายไม่เป็นไรครับฆ่าฆ่าห้ามตายพอ อย่างเงี้ยอย่างที่หมีบอกไปลง Crusader เหอะแบบไม่ต้องมานั่งคิดเลย นี่ครับ เจอ Lord of Vermilion เข้าไปหายไปเจ็ดแสนแล้วก็ Paladin ตกอีกเห็นปะแค่นี้แทบชนะแล้ว เพราะนั้นอย่างที่บอกคือเราทำ Crusader แน่นๆตัวหนึ่งแล้วก็ Wizard combo แค่นี้ครับตายหมดแน่นอน แต่ว่าในส่วนนี้คือใน พี วี อี ต้องยอม Paladin นะ Paladin แม่งโหดจริง Smite อ่ะเรียบร้อยเห็นปะ เราอันนี้เราต้องยอมจริงนะในเรื่อง พี วี อี นะครับ เราต้องยอมยอมจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วน พี วี พี กับหอเนี่ย Wizard กินขาดแน่นอนนะครับร้อยวิเลียมเออมันไปสี่แสนมาน้ำตกกระจายเออโหล้านสี่ damage ห่างกันเท่าหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ขนาดสองแล้วเนี่ย โอ้ย Wizard นี่เกาหัวเลย ก็ถ้าเกิดสมมุติอันนี้หมีเทียบให้ดูนะ damage เซฟนอกกับ Wizard Lord of Vermilion ห้าสิบใช่ไหมไม่หรอกคือต้องบอกบอกว่า เรายังไม่มี skill Thunder Person ครับ จะลด M Defense ของฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะแรงขึ้นเยอะ แล้วถ้าเกิดสมมุติเรา combo ติดไฟฟ้าช็อตอย่างที่หมีบอกครับ เราจะตีตัวพวก เอ่อ เนี่ยครับ เห็นไหมธาตุน้ำกับธาตุลมก็ตะเกียบธาตุน้ำธาตุลมหมดเลยครับ จะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมีคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัพอีก skill หนึ่ง combo สาม skill หมีว่าเป็นล้าน แต่ก็ยังสู้ Crusader ไม่ได้นะ Crusader มันขี่ที่ล้านกว่าเลยประมาณนี้นะครับ ตัวละครอื่นมันทำแบบมันไม่ได้อะ ดูดิ สองล้านสาม โอ้โห กูก็อย่างที่หมีบอกเนี่ยแหละ หมีเลยแนะนำให้ไปเล่น Crusader นะครับ อ่ะ ต่อไปก็คือ ถ้าสายฟรีสายเติมน้อย ถ้าถามจากใจหมีเลยใช่ไหมควรปั้นตัวไหนหมีบอกเลย Paladin แบบไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะว่า Paladin ของของหมีแค่นี้เนี่ย เพิ่งคลาสสองไม่คลาสสามเนี่ยก็ตบ ตบ เออธรรมดาประมาณล้านกว่า ถ้าคีทีก็สองล้านสองคือบอสตายเลย อันนี้พูดถึง map ใหม่นะ map ใหม่นะ ไม่ได้แบบมอนกากากนะครับ ในส่วนต่อไปการเปลี่ยนอาชีพเนี่ย พอเราผ่านเอ่อ map แอสเนี่ย เจ้า เจ้าบอส บอสชื่อว่าอะไรนะ เซอร์เทอร์ เออมันจะให้ยาเปลี่ยนอาชีพเป็นยาสีม่วงมาอันหนึ่งครับ เนี่ย เนี่ย ยาเปลี่ยนอาชีพ อันนี้หมีได้มาอันหนึงหมีเปลี่ยนเป็นไฮวีไปแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำ อันนี้หมีแค่แนะนำเฉยๆนะ ให้เพื่อนๆรอของกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น Paladin ตัวหลักตรงนี้ก็จะดีเลย เพราะว่าเพื่อนๆจะสามารถเปลี่ยนได้เลย ไม่ต้องมานั่งพึ่งเลเวลถูกไหมครับ ก็อันนี้แหละ Crusader ก็จะ โอ พี กว่าอาชีพอื่น ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นตัวหลักตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักเนี่ย เพื่อนๆต้องรออัพเลเวลตรงนี้ก่อนครับ เป็น แปดสิบเอ็ด เห็นป่ะ มันจะใช้เจ้าขวด เอ่อ Angel Tear ถึง สามร้อย ขวด ซึ่งหมีก็ไม่พอนะ ก็เลยยังไม่สามารถไปเล่นคลาสสามได้จริงๆหมีกะว่าจะไปเปลี่ยน Paladin ก่อน แต่ว่าด้วยติด Angel Tear ก็คงต้อง สิบ วันอ่ะ ก็เลยไปเปลี่ยน High Wizard ไปก่อนเลยไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ต่อไปทำไมถึงแนะนำว่าเป็น Crusader ดีกว่าใช่ไหมครับ เพราะว่าในส่วน Paladin เนี่ยจะมีท่าใหม่ก็คือ Geolius Domini คือท่านี้มันจะบวก Defense เนี่ยถึง สองพัน ที่เลเวลหนึ่งเลยครับ ซึ่งถ้าเรามาเทียบกับท่า เอ่อ Resistance Soul เนี่ยจะบวกแค่ Defense พันสองร้อย เห็นปะมันจะช่วยทำให้ Paladin ตบแรงขึ้นกว่าเดิมมากนะ ใช้คำว่ามากนะครับ และแน่นอนว่าท่าที่แรงสุดของ Paladin จริงๆ ไม่ใช่ท่า เออ Smite นะ มันคือท่ามาไทยครับ มาไทยแรงมาก ถ้ามาไทยเนี่ย เออ แต่ว่ามาไทยจะมีข้อเสียหนึ่งคือหักเลือดเรา ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ทำ Paladin มันมันแน่นๆเนี่ย ไปใช้ท่านี้หักเลือดของตัวเองด้วยโดนบอสตบอาจจะตายเลย แต่ท่านี้มันคือท่าที่แรงสุดของ Paladin แน่นอนนะครับ แต่ในส่วนช่วงแรกอาจจะไม่ใช้เพราะว่าเราแต้ม skill มันใช้เยอะ อัพไปแค่เลเวลสิบ มันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละที่หมีดูอะยังไงยังไงมันก็แรงไม่เท่าสมิธที่เรียกว่าห้าสิบหรอก อาจจะต้องเป็นในส่วนอัพมาไทยไปถึง สามสิบ ถึงจะเอามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกปลดไปอาจจะยังไม่ได้ใช้ แต่แม่หมีแน่ใจเลยไอ้ท่า Geolius Domini เนี่ยควรอัพเปิดก่อนเลย เพราะว่าอัพไปเราก็สามารถเอาไปใช้คู่กันได้เลยถูกไหมครับ ใช้คู่กับค่าสมิธได้เลย เพราะเราบวก defense ฟรีๆเลยเห็นไหม แต่ท่านี้จะมีข้อเสียหนึ่งคือเวลาเนี่ยมันอยู่แค่ห้าวิ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเอา Smite เนี่ยมาต่อจากเอ่อกีไอ Geolius เลยครับ ไม่งั้นไม่ทันแน่นอน พูดจริงๆ ถ้าไปวางขั้น skill อื่นไม่มีทางทัน ต้องแบบ Geolius เสร็จแล้วก็ Smite ตบเลยอะไรประมาณนี้นะ แล้วถ้าเกิดตอนหลังๆเนี่ยเออเพื่อนๆมาอัพมาไทยได้สักเลเวลสามสิบก็ค่อยเอามาไทยมาใช้ เอามาใช้แทนสมัยครับ แค่นี้แหละ ตบบอสทีเดียวหายแน่นอน ถ้ามันแรงมาก อ้างอิงจากเซนมอกตบที สามสี่ ล้าน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวขอพูดนิดนึง เวลาปลด skill เออสีแดงเนี่ยมันต้องซื้อหนังสือ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆไม่รู้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราควรจะเอาทองไปทำอะไรใช่ไหมนี่เห็นไหมหนังสือ สองพันห้าร้อย แล้วก็ในส่วนการเปลี่ยนอาชีพ สองพันห้าร้อย แต่ว่ามีแนะนำไม่ซื้อตลาดมืดถ้ามันมีนะ ตลาดมืดจะลดเหลือเซลล์จาก สองพันห้าร้อย เหลือ สองพัน นะครับ ถ้าเกิดใครซื้อ ใครเจอก็ควรดึงไว้นะ อย่าลืมนะว่าเปลี่ยนอาชีพครั้งหนึ่งต้องใช้ขวดหนึ่งครับ สี่ตัว สี่ตัวก็ต้องใช้ สี่ ขวดถูกไหมเนี่ย แปดพัน แล้วที่ต้องโดนถูกไหมต่อไปในส่วนการหนังสือ skill ก็คือเป็นในส่วนเอ่อ skill awake เอ้ย skill advance เพื่อนๆต้องซื้อเนี่ยตัวหนึ่งก็คือ สอง เล่มคือ ห้าพันหมีพูดถูกไหมแต่ถ้าเราไปซื้อตลาดมืดก็จะถูกลงก็คือ สี่พัน สองเล่มถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องใช้ทองเนี่ยในการเปลี่ยน high class สี่ตัวเลย เอ้ยต้องบอกว่าแค่สามดิมันมีแจกหนึ่งถูกไหมเพื่อนๆต้องซื้ออีกสาม ก็คือ สี่ ตัวละครถูกไหมครับ ต่อไปหนังสือ skill เนี่ยในเมื่อมันแพงขนาดนี้ สองพันห้าร้อย สองอันหมีก็แนะนำให้ไปเอา Paladin ครับแบบไม่ต้องคิดเลย เพราะว่า Paladin มันคือตัวแบกแบกทั้งทั้ง tank ทั้ง damage แรงที่สุดในเกมแล้ว ก็อาจจะเป็นในส่วนเอา Paladin ไปก่อน อันนี้หมีแนะนำเฉยๆนะ แต่อาจจะเป็นแบบเออแนะนำให้เอา skill เจโอเลียสก่อน ส่วนมาท้ายเดี๋ยวรอแต้มไปเยอะค่อยไปอัพดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัพไปใช่ไหม เอามาใช้เนี่ย ถ้าเลเวลหนึ่งมันไม่มันแรงก็จริงนะ แต่ว่าคือเลเวลหนึ่งเขายังไม่ค่อยใช้กัน เขาต้องรอสักเลเวลยี่สิบสามสิบก่อน จริงๆยี่สิบก็แรงแล้ว เพราะฉะนั้นในตอนนี้อาจจะอัพอัพในส่วนแค่เปิด skill เจโอเลียสครับเจโอเลียสก็พอ เปิด skill เอ่อเกไอเจโอเลียสนะ แล้วก็มาใช้สมัยคู่กันไปก่อน แล้วก็ไอรีสแตนโซนี่ก็รีไป แค่นี้ครับก็คือโหดแล้ว ต่อไปเอ่อ หนังสือแดงเนี่ยเราควรปลดตัวไหนใช่ป่ะอย่างที่หมีบอกคือทำ Paladin ไปเลยแบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าเป็นตัวแบกนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นส่วนในส่วน damage ถ้าเปิดเป็นในสี่ตัวนี้หมีก็จะไปลง Wizard นะ หมีอาจจะไปเปิด skill เนี่ยครับ Thunder Person แล้วก็มา combo เลยเนี่ย Lightning Bolt แล้วก็ Thunder Person แล้วก็ Lord of Minion สาม skill หมีคิดว่าน่าจะแรงสุดแล้วแหละของ Wizard แต่คือจริงๆแล้วจะไม่เอา Lord of William ก็ได้ครับ จะเอาเป็นในส่วน Lightning Bolt แล้วก็มาทุกกับ Thunder Person ก็ได้เพราะว่ามันจะลด M Defense ใช่ป่ะ แล้วก็ไป combo กับน้ำแข็งก็ได้ เออ อย่างนี้ก็ได้นะ เซฟโนเขาก็เล่นแบบเนี้ย หรือไม่จะเป็นในส่วนสีแดงสาม คือมันมันอยู่ที่ว่าเราเจอตัวอะไรด้วยครับ มันต้องปรับเปลี่ยนธาตุนะ ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปในส่วน Ranger นะครับ Ranger สามารถอัพ skill ไหนใช่ป่ะ อันนี้มีแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆทำ Crusader กับ Wizard แบบ max max แล้วใช่ไหมเออเก่งแล้ว ต่อไปคือการเปลี่ยนอาชีพของ Ranger เนี่ยให้เอาให้เอา skill ไหนนะครับ จะได้คุ้มๆนะ Ranger เราควรเอา skill นี้ครับนี่ เอ่อ Falcon Eye เห็นป่ะมันจะลด defense ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันซึ่งถ้าปกติของ Ranger มันลด defense แค่หกร้อยเองนะ เห็นไหมเนี่ยหกร้อยหน่วย ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าครับ ยิ่งบอสหลังๆนะ defense เป็นแสน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หายหายไปเยอะถูกไหมครับ เพราะนั้น Ranger อาจจะต้องทำมาในในในช่วงหลังๆ เอาท่า Falcon Eye มามาช่วย buff นะครับ มาช่วย buff ทำให้ Crusader ตบแรงขึ้น ต่อไปในส่วน Priest Priest นี่เอาไว้ที่หลังเลย อันดับที่สี่ อันนี้หมีบอกแล้วนะ Priest อันดับที่สี่ ตัวแรกที่ควรต้องเน้นเลยคือ Crusader รองมาคือตัว damage หลักเราตัวอะไรก็แล้วแต่ ท่าของ Priest จะเป็นไอส่วนไอไอท่าแรกมันคล้ายๆแม็กนัทอะเป็นท่าโจมตีอย่างเดียวเลย แล้วก็อันที่สองคือมันล้างแล้วก็ heal แล้วก็มีในส่วนเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหมีบอกเลยมันอัพยาก ต้องใช้แต้ม skill แดงอีกหนังสือแดงอีกถูกไหมเราไปเปิดตัวหลักก่อนดีกว่า จริงๆหมีบอกจริงๆนะ Priest ใช้แค่นี้ครับเออกอเลียสกอเลียสกับเอเมอร์ซิโตแม็กนัทเนี่ยอัพเต็มแค่นี้ Paladin ตบเป็น ซี สองล้าน แค่นี้ก็สบายแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น Priest นี่หมีให้ระดับความสำคัญคือทีหลังเลย ตัวแรกที่เพื่อนๆควรต้องเน้นคือ Crusader Crusader ต้องแน่น ถ้าถ้าถ้าแบบสายฟรีสายเติมน้อยกะจะเล่นแบบยาวๆนะ ต่อไปตัวที่สองคือ damage damage ก็ตัวหลักเพื่อนๆอ่ะเล่นอะไรอะวิเอ่อวิ Ranger Add หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆควรต้องเน้นเป็น damage นะครับ ส่วนคำถามคือ Crusader สองตัวเล่นดีไหมเออถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่น Crusader สองตัวไม่มี Wizard อ่ะมันจะเล่นคอมมันจะเล่น พี วี พี ยากนะ Guild War ก็กาก คือตัวตัว Crusader มันเก่งในเรื่องการตบบอสหนึ่งหนึ่งจริงครับ อันนี้ไม่เถียงเลยเพราะว่า damage จากการใส่ของแค่นี้ไปถึงสองล้านสองล้านใน map ใหม่ ไม่มีอาชีพไหนทำได้ถูกไหมคือในเรื่อง พี วี อาจจะเก่งสุดครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือพอไม่มีวิเนี่ย พอไม่มีวิเนี่ยเพื่อเราเพื่อนๆไปเล่น content ห่อเงี้ย monster ออกมาห้าหกตัวใช่ไหมไม่มีวินี่คือ Crusader นี่เด๋อเลยนะ ถึงจะตบแรงแต่คือตบไม่ทันไงตบทีละตัวถูกไหมในขณะที่ว่าวิยิงแป๊บเดียวหายหมดเลยถูกไหมครับเอ่อต่อไปในส่วนอะไร ต่อไป Guild War หรือว่าจะเป็นลาน พี วี พี วิก็ยืนหนึ่งมีพูดถูกไหมวินี่แบบยิงปั๊บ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 หายเลยนะประมาณนี้ เพราะนั้นนี้เพื่อนๆต้องเลือกเอาครับว่าเพื่อนๆจะเล่น content อะไร ถ้าจะเล่นแบบไปได้ทุกที่ต้องมีวีตัวหนึ่งจะสบายครับ เวลา war อะไรนี่วีกินขาดกว่า war war นี่คือวียิงแป๊บเดียวหายเลย อีกฝั่งหนึ่งตายสามตัวชนะแล้วถูกปะต่อให้เหลือ Crusader ตบแรงตัวเดียวก็เท่านั้นนะเพราะว่ามันโดนลุมถูกไหมเออเดี๋ยวหมีลองไป พี วี พี ให้ดูแล้วกันรีวิวโอ้โหเขาไปกันสามแสนเก้าอ่ะขอตีคนพลังน้อยก่อนช่วงนี้อืมสกอมทัสเลเวลสามสิบมันก็เลยเบาตุดอย่างเงี้ย Lightning Bolt เอาไป Lord of Vermilion ยาไปเยี่ยงประมาณนี้นะครับ แต่คือไอ้ skill Lord of Vermilion อ่ะคือมันใช้แล้วมันยิงได้เลยไงมันไม่ต้องแบบมานั่งรอลุ้นใช่ไหมอ่ะมีเซตอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยในส่วน พี วี พี ยังไงก็เห็นบ้างอย่างที่หมีบอกอ่ะคือตัว damage มันกินขาดเว้ยตัว damage มันกินเอ่อ Wizard มันกิน Crusader ขาดอยู่แล้วอ่ะมันแค่เปี้ยงเปี้ยงทีสองทีคือหายเลยหมีพูดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี้เพื่อนๆลองมาลองตัดสินใจดูนะระหว่างครูสองหรือว่าเอา Wizard เก็บไว้ไง Wizard ก็เล่นได้ทุก content นะแต่อาจจะไม่สุดเท่า Crusader ใน content เอ่อ พี วี อี ตีบอสนี่ครับเจอ Lord of Vermilion เนี่ยเป็นไงหายสองครับ Lord Lord of Vermilion เนี่ยเวลามันใช้มันมันลงเร็วมากไม่เหมือน Stormgust Stormgust ช้านะ Stormgust มันต้องค่อยๆแบบลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นการรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เลเวลสิบนะถ้า ถ้าเอาเอาแบบ safe นอกอะเลเวลห้าสิบอะยิงทีหายยกตี้เลยถ้าเกิดเป็นในส่วน Lord of Vermilion นะครับยิงทีหายยกตี้ยกตี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนหอคอยฝึกฝนนะครับให้มี set skill ไงเพิ่งนะครับ นี่แหละ <laughs> skill แม่งหายมากเลย มันมาขัดจังหวะไปมากเลยอ่ะเอา Stormgust ไปก่อนเลยครับปะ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 เรียกว่ายี่สิบมันเบาอ่ะ เอาไปเอาเฮียอะไรทิ้งบอลโดนจุดสวยแล้ว Lord of Vermilion ปะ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 โอ้โห Lord of Vermilion ห้าแสนเก้าเลยนะเลเวลสิบก็ถือว่าแรงอยู่นะตึงอยู่ ถ้าเกิดเลเวลสักสามสิบห้าสิบนี่แรงแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ Lord of Vermilion ฟึบโอ้โหสี่แสนนี่ขนาดเลเวลสิบถือว่าแรงมากครับนี่ Paladin ตบก็ประมาณนี้แหละคือหมีรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆไปเล่น Crusader สองเนี่ยปัญหาคือหอกับ พี วี พี มันจะกากมากเลยนะเพื่อนๆต้องลองไปคิดดูให้ดีแล้วก็ในส่วนประตูแห่งทางไกลเนี่ยอันนี้มันจะเจอมอนเยอะด้วยบาง wave มันจะเจอบอสใช่ไหมมีมอนออกมาสักสามตัวอย่างเงี้ยถ้าไม่มี Wizard เหนื่อยแน่นอนนะครับประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราอยากจะ buff ให้ Crusader แรงๆเราก็เอาท่าเอาเอาท่าไฟมาเนี่ยครับไอ้ นี่ Shacker มาแค่นี้แหละครับบวก attack อีกแปดเปอร์เซ็นต์ อืม อืม ก็ตามตามที่บอกเนี่ยแหละ <laughs> เอา Crusader ก่อน Crusader เก่งก็ทุกอย่างจบง่ายๆอีกคำถามหนึ่งคือเออเล่น combo เนี่ยหมีบอกเลยนะบางคนบอกว่าเอา Smite ไปอยู่สี่เอาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นในส่วน อินดูอันนี้หมีลองแล้วเบายังไงก็เบาแบบที่หมีบอกอ่ะดีที่สุดแล้วเพราะว่าเพื่อนๆเอา Smite ไปไปใส่สี่เนี่ยมันจะวนรอบสองไม่ทันครับอันนี้ไม่ควรทำนะควรจะเล่นแบบนี้ครับนี่อย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะตายก็สลับอย่างเงี้ยครับ คือคือมันอยู่ที่ว่าเราเจอตัวอะไรบางทีถ้าเกิดเราเจอหมูป่าหมูป่ามันพุ่งมาชนเลยใช่ไหมเราเราบางทีเราเอา Resesto ไปเปิดก่อนอย่างเงี้ยสลับอย่างเงี้ย หมูป่ามันชนเราจะ skill จะเสียเลยถูกไหมครับ ก็อาจจะเป็นในในส่วนที่หมีเล่นนะนะหมีก็เอาอินดูมาใส่แค่นี้เอง คือมันอยู่ที่บอสด้วยเพราะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แต่แน่ๆก็คือว่าถ้า smart จะแรงไม่แรงมันอยู่ที่ว่าเราต้องเปิดออรีเซนโตรีรีซิสเซนโต ให้ได้ครับ เพราะว่ามันจะบวก defense หนึ่งพันสองร้อยแค่นั้นเองจบ แต่เราควรเปิดท่า Spirit Race ด้วยเพราะว่าบวก Attack Party สิบแปดเปอร์เซ็นต์มันทำให้ปาร์ตี้เรา damage พุ่งมากนะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่หมีบอกแหละสรุปนะ Paladin ควรจะทำเป็นตัวแรกเลยเพราะเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้จะทำท่าไหนหมีแนะนำทำไอ้นี่ไปเลยกอเลียสนะโดมินี่เนี่ยอัดเต็มไปก่อน ส่วนท่าท่ามาไทยยังไม่ต้องก็ได้เพราะว่ามาไทยในช่วงจริง ๆ มันก็แรงเลยนะ แต่ว่าหมีกลัวอย่างหนึ่งคือ เริ่มมาเนี่ยมันหัก เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าคนไม่ทำของมาน่าจะตาย อันนี้เพื่อนๆต้องไปลองดูครับ ลองดูสุดท้ายยังไงก็ต้องใช้ท่ามาท้ายอยู่ดี แต่คือ จะใช้เนี่ยเราต้องรอให้สักเลเวลยี่สิบก่อน เท่าที่หมีคิดนะแล้วค่อยใช้นะครับ เอาไปว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันสำหรับคนที่กำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้ทองไปทำอะไรไม่ต้องไปคิดเลยครับ เอาไปเอาไปอัพซื้อหนังสือ skill สีแดงไปอัพค่า Crusader ก่อน เอา Crusader ให้แน่นหนึ่งตัว เปิด skill ไหนไม่รู้ก็เปิดนี่เลยครับสองท่านี้แต่ว่าเน้นกอเลียสโดมินี่ก่อนเอาให้เอาเอาให้แน่นชุดก่อนบวก defense ยิ่งบวก defense เยอะ damage เราก็ยิ่งแรงขึ้นเป็นเท่าหนึ่งครับประมาณนี้นะ แล้วในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆทำ Paladin แน่นแล้วแน่นชุดแล้วทั้งยืนได้ทั้ง damage หนักก็ไปทำ Wizard ต่อก็ได้ เพราะว่า Wizard ก็จะมีหน้าที่คือพา Crusader เคลียร์หอถูกไหมไปในส่วน พี วี อี เฮ้ยในส่วนคอนเทนต์ พี วี อี ก็ได้ แต่ว่า damage ไม่หนักเท่า Crusader แต่ว่าในส่วน พี วี พี Wizard เก่งกว่า Wizard ลงทีเดียวหายทั้งปาร์ตี้ดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา Crusader สองก็อย่างที่หมีบอกคืออาจจะต้องอาจจะต้องลำบากแน่นอน เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเก่งในเรื่อง พี วี อี ตีบอสก็จริง แต่ว่าไอที่คอนเทนต์ พี วี พี ทั้งหลายเนี่ยเพื่อนๆจะเล่นยากมาก แล้วก็ในส่วนหอเนี่ยแน่นอนว่าตบทีละตัวผ่านนะผ่านยากแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เพราะมันจะหมดเวลา ส่วน Ranger ถ้าเกิดจะเปลี่ยนตอนคลาสสามจริงๆหมีก็อย่างที่บอกว่าเปิดแค่ skill Falcon Eye ก็พอครับเห็นไหมลดพลังป้องกัน Crusader จะได้ตบแรงๆนะ แค่นั้นแหละ ส่วน Priest ยังไม่ต้องก็ได้ Priest ไว้ที่หลังเลย โอ้จริงๆ skill ของ Priest แค่สอง skill นี้ก็เหลือๆแล้วครับสำหรับ buff buff Crusader ให้แรงอะนะ แรงปี๊ดเลย อ่ะเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ